สวัสดีครับ วันนี้ครับ บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงวัวครับผม การเลี้ยงวัวแบบบ้านๆเฮาครับ พิกัดเนาะครับ คอกวัวพ่อพงครับผม บ้านโนนทัน ตำบลหายโศก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ บ่าวสงกรานต์พามาเบิงเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นแนวทางการเลี้ยงวัวครับผม เป็นวัวบราห์มันแดงเนาะครับ สวยๆ ทับไว้แล้วไปครับนี่
ยัง
ยังบ่ทับเนาะ ยังบ่ได้ทับจักโตครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้น้อย
แม่2 ปีก็บ่กล้าทับมัน
ยังบ่ถึง2 ปีครับผม
ปี 7 เดือน
ปี 7 เดือนเนาะครับ ก็สูงขนาดนี้ครับผม
หนังหนาดี หนังหนา
หนังหนาครับผมสวยครับผม
ไป
ดูหางเขาครับ หางสวย
นั่งโต๊ะ อยู่ที่ได้ไปยัง มีใบเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย
แม่ลูกนี่มีใบเนาะครับ แม่ตัวนี้ เพิ่นเอามาที่แรก กับแม่น้อยตัวนี้เนาะครับ เอามาในราคา 53,000ครับผม แต่ว่าลูกตัวนั้นยังน้อยอยู่เนาะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เลี้ยงมา นานแล้วลูกก็ตัวใหญ่แล้วครับผม ก็ถือว่าลักษณะสวยงามครับ แม่ของเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> กินยาดีครับผม การเลี้ยงของเพิ่นก็มาได้ปีกว่าๆเนาะครับ ซื้อมาก็2ตัวที่แรก ก็มาคลอดอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเพิ่นก็ซื้อมาอีกในราคา 30,000 กว่าบาทครับ ตัวนั้นครับผม ซื้อมาใหม่ ดูน้ำเขาครับผม เพิ่นเอาน้ำให้กินแบบนี้เลยครับ ลักษณะคอกก็ล้อมไว้ครับผม ให้กินฟางครับผม ล้อมคอก นี่คอกที่เอาไว้ครับผม ก็จะติดไฟไล่ยุง ไล่ยุงให้เขาตอนกลางคืนครับผม กลางวันเพิ่นก็หาหญ้ามาให้เขากินครับ เกี่ยวหญ้ามาให้เขากิน ตัดหญ้ามา พอตกกลางเย็นตอนเย็นครับผม เพิ่นก็ปล่อยออกเลี้ยงตามทุ่งนาครับ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับผม ดูแลรักษาง่ายครับผม ตากแดดแบบนี้บ่เป็นหยังเนาะครับ ฮ้อนก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่ครับ ตากแดดแบบนี้บ่เป็นหยังเลยครับ แดดฮ้อนๆ ก็บ่เป็นหยังครับผม บ่าวสงกรานต์ก็พามาเบิ่งแนวทางการเลี้ยงวัวเล็กๆ น้อยๆ เนาะครับ อาจจะดีบ้างบ่ดีบ้าง ก็กราบขออภัยครับผม คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน ก็ฝากไว้สั้นๆ แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ